เฟรนช์ฟราย รินทร์ณฐา หญิงผู้ช่วยชีวิตหมอสอง เดินทางกลับถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับหมอสอง นายแพทย์นพรัตน์ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวใหญ่โตที่ออกเดินทางไปเที่ยว หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้และแอฟริกา กระทั่งหายไปไม่ได้มีการติดต่อร่วมเดือน ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือในเวลาต่อมา และล่าสุดหมอสองก็ได้มาเปิดใจ ครั้งแรกถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการ และงานนี้หมอสองยังได้ควงแฟนสาวคนปัจจุบันเฟรนช์ฟรายมาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือ เพราะเธอคือหนึ่งในคนที่ดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่เกิดเรื่องสำหรับเฟรนช์ฟราย รินทร์ณฐา ปัจจุบันเป็นผู้ประกาศสาวสถานีโทรทัศน์ช่องโมโน 29 พ่วงด้วยตำแหน่ง Miss Thailand World 2015 และความสามารถในการเป็นพิธีกรภาคภาษาจีนที่โดดเด่น เพราะเธอสามารถสื่อสารได้ถึง 3 ภาษาคือไทย อังกฤษ และจีนนั่นเอง นั่นทำให้ครั้งนี้เธอกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ กับคลิปที่เธอไปทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษาจีน และได้กระทบไหล่ซุปตาร์ฟ่านปิงปิง เฟรนช์ฟราย รินทร์ณฐา หรือชื่อเดิม ธัญชนกมูลนินตา เจ้าของตำแหน่ง Miss Thailand World ปี 2015 เฟรนช์ฟรายก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ทำให้ทราบว่าเฟรนช์ฟรายคือคนสำคัญในการช่วยเหลือหมอสองกลับมาได้ โดยได้ติดต่อประสานงานหน่วยงานต่างๆ พูดคุยและเจรจากับคนร้ายมาโดยตลอด ก่อนตกลงจ่ายค่าไถ่และทำให้หมอสองกลับมาได้ในที่สุด ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบ1 เดือน เธอต้องพยายามทำให้เรื่องเงียบเพื่อความปลอดภัยของหมอสองด้วย